สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญหล่อพระพุทธโสธรสองด้านนะครับ คมมากนะครับ ผมว่าแท้แน่นอน ทองเหลือง เพราะอะไร หน้าท่านไม่เบลอนะครับ หน้าจะคมชัดมากๆ แล้ว ก่อน สองพันห้าร้อย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ใครดูเป็น ผมแขวนคอตลอดเพราะว่าใช้รถแล้วก็ก็ติด กุญแจรถไว้นี่ ถ้าสมเหตุสมผลก็คงปล่อยนะครับ ปฏิปทาหลวงพ่อพระพุทธโสธร แบ่งปันเพื่อจรรโลงพระพุทธศาสนาต่อๆไปครับ เป็นพุทธานุสติ ธรรมานุสติ สังฆานุสติ คุณครูบาอาจารย์ ปกป้องคุ้มครองรักษา ซึ่งตัวผมเองจะต้องแขวนพระนั่งสมาธินี่แหละครับ ถูกโฉลก อามารวิชัยวิชัยก็ได้นะ แล้วแต่แต่ว่าองค์ที่ผมถูกโฉลก มีคนแนะนำว่า ต้องใช้ปางสมาธิ เพราะเป็นคนค่อนข้างอารมณ์ร้อน ธาตุไฟ ก็ต้องดูตนเองนะครับ จะได้จิตนิ่งมากขึ้น <coughs> มองพระส่องพระแล้ว มีความสุข มีความสบายใจนะครับ ดูเป็นดูได้ หมด <coughs> ยังมีเยอะครับ เดี๋ยวจะค่อยทยอยทยอยลงในเพจของตนเองนี่แหละครับ ไม่เบียดเบียนใครครับโอ้โหมีเกือบ หลายหมื่นองค์นะกลุ่มผมเนี่ย สะสมตั้งแต่อายุสิบขวบนะครับ ตั้งแต่ไปอยู่เป็นเด็กวัดละนะครับ ก็ตายไปก็คงไม่ได้เอาไปนะครับ เอาเงินที่ได้ไปสร้าง ศาสนสถานศาสนวัตถุสร้างวัดสร้างวาโรงพยาบาลโรงเรียน ผู้ยากไร้เด็กอะไรต่างๆผมคิดประมาณนี้นะครับก็เลย ตัดสินใจจะทยอยเปิดกลุ่มแล้วก็ ลงเพจส่วนตัวตรงนี้ ไม่ได้เน้นขายนะครับแต่เน้นเช่าบูชาให้ คนที่รักที่ชอบ ไป ปฏิบัติไปบูชาด้วยหัวจิตหัวใจหรือว่าจะไปทำอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ ผมจะทำส่วนนี้ไปทำบุญกุศลสะพานบุญผมต่อครับ ท่องเที่ยวทำบุญปฏิบัติธรรมสร้างสังคมสาธารณประโยชน์นั่นแหละครับ คือเป้าหมายท้ายที่สุดของชีวิตครับผม บรรลุธรรมคือเป้าหมายสูงสุดของผมในชาตินี้ครับสวัสดีครับ